โอเคฮะทุกท่านกลับมาเจออีกครั้งกับโชวะนะฮะคราวนี้ คลิปที่แล้วผมรีวิวเกี่ยวกับไอไปใช่ไหมฮะคราวนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับ อีกตัวละครหนึ่งที่คนจะ มองว่าเธอเล่นยากมากและเธอก็เล่นยากจริงๆนะครับ เธอคือ Eve ฮะ กับคลาส Code Empress สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกม เอลซอร์มาก่อนอาจพอได้ยินชื่อคลาสนี้ก็จะงงว่ามันเป็นตัวละครแนวไหน ผมคงจะรีวิวแบบเบื้องต้นเอาไว้ก่อนว่าตัวละครสายนี้เป็นสาย Summoner ครับ ก็คือจะเน้น summon พวกมาช่วยตีนั่นเองแต่ว่า ก็ไม่ได้เหมือนกับเกมอื่นๆทั่วไปนะที่ summon มาตีโง่ๆอย่างเดียวเสมอไป แต่คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาแค่รีวิว skill หรอกครับผมจะมาแค่รีวิวเกี่ยวกับระบบพิเศษของตัวละครนี้นะแล้วก็ เกี่ยวกับ combo เบื้องต้นก็พอ โอเคอันดับอื่นขอเคลียร์เห็ดก่อน
갑니다. 무례하군요.
โอเค เห็ดตัวใหม่มา เรามาดู combo ของเขากันนะเอ้ยของเธอสิ Z Z Z นะครับ4ที ครั้งสุดท้ายจะทำล้มนะดังนั้นก็เลยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไป Z Z Z X นะครับ
무례하군요.
ตบหน้าหัน
무례하군 요.
เปียะ Z Z Z ล่าง Z ทำร้อยฮะสามารถต่อคอมโบได้นะ แบบนี้เป็นต้น โอเค Z Z X X อันนี้จะเป็นคอมโบของคลาส2นะครับ Code Empress ดูใหม่นะฮะ เนี่ยครับเธอจะเรียก summon มาช่วยตีแบบนี้ ต่อไปคือ X 3ที ทำล้มเหมือนกันนะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ XX หน้า X ทำล้มอีกเหมือนเดิม ถ้าจะใช้ก็จะหยุดแค่ XX หน้า X แค่นี้ครับ แต่ไม่นิยม XX ล่าง X จริงๆถ้าเกิดเป็น Basic Class จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าพอเป็น Class 2 Code Empress มันจะเปลี่ยน แบบนี้ ไร้สาระมากลอยต่ำไปครับต่อคอมโบยาก ต่อไปคือ XXZ อันนี้คือคอมโบพื้นฐานของสายนี้เลยนะต้องกดกันให้คล่องครับ เนี่ยฮะ รัวมากครับแล้วก็ไม่ทำล้มแค่ผลักออกไปเพื่อนสามารถกดเดินหน้าค้างไว้เพื่อเริ่มอีกชุดหนึ่งได้เลยนะครับ เนี่ย คือปล่อยให้ summon ตีไปเราก็เดินไปไหนก็ได้ แล้วก็มันก็ยังทำ bug แปลกๆได้อย่างเช่น เนี่ยหันหลังครับคลื่นดาบมันจะไปทางนี้ หรือว่าแบบผมกดจากด้านซ้าย แล้วปล่อยให้มันตีข้างด้านขวาแบบนี้ก็ได้ มันคือเดิน cancel ฮะ โอเค ถ้า basic class มันจะมีแค่ dash Z ใช่ไหมครับ แค่นี้ แต่ถ้าพอขึ้นคลาส2มันจะมี3จังหวะ 1 2 3 แบบนี้ เดี๋ยวรอเห็ดแป๊บนึงนะฮะ โอเคมาแล้ว 1 2 3 แบบนี้ฮะทำลอยนะครับ แต่ว่าต่อ combo ง่ายครับ ใน PVP นิยมใช้แค่2จังหวะครับ 1 2 วน loop ไปเรื่อยๆก็ได้ combo class 1นะครับ พุ่ง ZX อันนี้คืออ้อมหลัง แล้วก็ใช้ในระหว่างทางต่างระดับได้นะครับ คือถ้าเกิดเรากดพุ่งแล้วไปข้างบนเนี่ย มันจะไถลงมาข้างล่าง อันนี้มันเล็กไปผมทำให้ดูไม่ได้ โอเค พุ่ง XX เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเป็น Basic Class จะมีจังหวะเดียวคือพุ่ง X แบบนี้ แต่พอขึ้นคลาสแรกมั้ง น่าจะคลาสแรกนะ ถ้าจะไม่ผิดจะเพิ่มอีกหนึ่งจังหวะคือ summon เรียกตบลงมา แบบนี้ แบบนี้ โอเค กระโดด Z ไม่มีอะไร ตัวนี้โดดได้2ทีนะครับ ต่อไปคือโดด X ทำล้มนะจ๊ะ dash jump Z Z เดี๋ยวขอดันเห็ดไปตรงกลาง map แป๊บนึงนะฮะ โอเค ต่อไปอะไรนะ dash ZX ครับ ผมลืมเอา summon ออก สัตว์เลี้ยง ผมถึงสัตว์เลี้ยง เห็ดอยู่ไหน โอเคเจอแล้ว dash ZX นะ อุ้ยผิดอัน dash jump สิ โอเค วน loop ได้ครับ แต่ว่าเบา ZZX ก็ได้นะ ถ้า ZZZ ล้มนะครับ dash jump X อันนี้ของ Basic Class ถ้าเกิดเพิ่มคลาสหนึ่งมาจะเพิ่ม Z ตีอีกจังหวะหนึ่งแบบนี้ สายนี้จริงๆ combo มันจะค่อนข้างทำมาเอื้อสายตีใกล้ครับ แต่ปัจจุบันหลังๆ มันไปเน้นการ summon มากกว่า ผมเลยค่อนข้างจะ ตอนแรกเล่นไม่ถนัดมือเลย เพราะเมื่อก่อนคือสาย combo เต็มตัวเลยฮะสายนี้ แต่ปัจจุบันมาทาง summon แล้วเกณฑ์ mana ไวมากๆครับ เธอเป็นสายที่ mana สูงที่สุดในเกมนะ ตอนเริ่มต้นคือ 450 ครับ นั่นคือเมื่อก่อน ขอย้ำ ปัจจุบันตอนนี้ mana 500 600 นี่คือเรื่องปกติแล้วนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่ เกี่ยวกับระบบพิเศษของตัวละครนี้กันนะฮะ อันดับแรกผมขอใส่ skill สักหนึ่ง skill นะครับ อย่างเช่น Mega Electron Ball แล้วกัน โอเค อันดับแรกระบบพิเศษอันดับหนึ่งของเธอคือ Queen's Call ครับ ก็คือ เมื่อคุณกด Control หรือเกมนี้เขาจะเรียกว่ากด Blast เนี่ย จะมีเรียก Core แบบอันนี้มาฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดระหว่างมี Core ตามอยู่เนี้ยแล้วเราโดนตีครับ มันจะขึ้นเป็น barrier ป้องกันไว้เห็ดตีหน่อยดิ ตีหน่อย เนี่ยฮะ ซึ่งผมสามารถกดปุ่ม X เพื่อ fade ถอยหลังได้ แบบนี้ ต้องระวัง barrier ขึ้นนะครับ คำถามคือแล้วถ้าเกิด Core หายไปแบบนี้ต้องทำยังไง ต้องตีมาประมาณ5ฮิตครับ แล้ว Core จะกลับมาใหม่ Core ทำอะไรได้อีก ถ้าเรากดยิง skill อะไรก็ตามแล้วโดนศัตรูครับ Core จะยิงเลเซอร์ตาม แบบนี้เป็นต้น ดูนะฮะ ถ้าเกิดผมไม่มี Core แล้วก็ยิง มันก็จะไม่มีเลเซอร์นะครับ แล้วลองใหม่
충전 완료.
เนี่ยฮะ เป็นเลเซอร์จาก Core นะครับ แล้วก็ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณเก็บ blast ได้ครบ 3 ลูก เลเซอร์หรือ Core ที่ออกมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วมันจะแรงขึ้น 2 เท่า 3 เท่าเลย
훈련.
เดี๋ยวให้ดูครับ
충전 완료.
ดูฮะ เลข damage มันจะรัวขึ้นเป็น 2 เท่าเลย แล้วถ้าเกิดมอนยืนใกล้ๆกันเนี่ย damage จะกระจายมาก แรงมานะ Core เป็นวัตถุดิบสำคัญในการเคลียร์ทางครับ เพราะว่ามันยิงแรงยิงรัว แล้วก็ไม่คิดพลังป้องกันใน dungeon นะ โอเค อันนี้คือระบบพิเศษของตัวละครนะ เพื่อนๆสงสัยครับ แล้วไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรอาจารย์ ก็ ตามชื่อนะครับ Code Recovery ก็คือจะเป็นการเปลี่ยน mana เพื่อไปเพิ่มเลือดนะครับ แบบนี้ สังเกตไหมครับว่าเลือดผมเพิ่มขึ้น แต่ผมก็เสีย mana ไปเหมือนกัน เอาชัดๆหน่อยเดี๋ยวให้เห็นลุมตีนะฮะแป๊บนึง เรียกมาเยอะๆ รอสักครู่นะครับ ให้เห็นลุมกัน อ่ะตีหน่อย ปอกปอก โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม V นะ แต่อย่าลืมนะครับว่าผมตั้งเป็นปุ่ม left shift เอาไว้ เนี่ยครับ เลือดผมจะเพิ่มขึ้น คือเปลี่ยน mana เป็นเลือด แต่มันเพิ่มกระปิดเดียวก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากครับ กดยาวดีกว่า ประโยชน์หลักสำคัญแล้วแต่สายอาชีพนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ สำหรับ basic class ของ Eve เนี่ยก็คือแลก mana เป็นเลือดแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสอื่นก็จะมีผลพิเศษแล้วแต่สายอาชีพนั้นๆนะ แต่ผมยังไม่ขอพูดถึงแล้วกัน โอเค ระบบพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Eve คือการ dash กลางอากาศนะครับ ปกติต้นอื่นเนี่ยเมื่อกดวิ่งแล้วกดกระโดดมันจะเป็นการวิ่งแล้วก็กระโดดไปใช่ไหมฮะ แต่ของ Eve ไม่ใช่ของ Eve เป็นการพุ่งขึ้นกลางอากาศแบบนี้ ไม่ใช่บินนะครับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว booster แล้วกัน เนี่ยฮะ ก็คือกดกระโดด กดวิ่ง กดวิ่ง กดวิ่งแบบนี้ฮะ ถ้าเป็น basic class จะทำได้2รอบครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนคลาสเพื่อนๆสามารถ ได้กลางอากาศเพิ่มได้เรื่อยๆนะฮะ รู้สึกของผมจะได้5ครั้ง เพราะว่าตอนนี้ผ่านคลาสแล้วนะครับ ก็คือคลาส3นั่นแหละ ข้อดีของการ dash กลางอากาศของ Eve คือ ถ้าเกิดคุณเล่นดีๆเนี่ย เพื่อนๆเล่นดีๆนะ Eve จะเป็นตัวที่เคลื่อนที่กลางอากาศได้ไวมาก ไวมากๆ ไปหาคลิปดูครับ ลองหาพิมพ์ชื่อ channel ใน YouTube ที่มันเขียนเกี่ยวกับ Eve PVP ฮะ เพื่อนจะเห็นว่า Eve เป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้โคตรไว แต่ว่า Empress เนี่ย เนื่องจากมันมาเด่นทางด้านการ summon การคุมพื้นที่กลางอากาศของเธอนี่แย่ที่สุดใน3สายเลยครับ แล้วก็คีย์บอร์ดผมก็ไม่ค่อยเหมาะในการควบคุม Eve สักเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ปิดคลิปแค่นี้แหละฮะ เดี๋ยวจากไปผมขอให้ดูแล้วกันว่าเลเซอร์ขั้น 3 มันเป็นยังไง ดู damage ครับ นี่คือผมถอดของนะ damage ยังมาหลักแสน ถ้าผมใส่ของอ่ะ เห็ดพวกนี้ทีเดียวบินครับ โอเคครับ ปิดคลิปครับ